ตอนที่ 3864 ปรากฏการณ์ประหลาด เจ้าตำหนักเครียดเกินไปก็เลยเจ็บอยู่เป็นระลอก เหลิงซวงกล่าวพลางมองพวกเขาเมื่อเห็นพวกเขามีสีหน้างุนงง นางกลับรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากเช่นกัน ตอนนางได้ยินนายหญิงพูดถึงอาการเจ้าตำหนักก็อึ้งงันไปเช่นนี้ อย่างไรเสียไม่เคยได้ยินว่ามีเรื่องพรรค์นี้เกิดขึ้นมาก่อน หรืออาจมีเพียงแต่นางไม่เคยพบเจอมาก่อนเท่านั้น นานทีเดียวพวกเขาถึงดึงสติกลับมา ทอดสายตามองฟ่านหลินพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ก่อนถามว่ามีอาการเช่นนี้ด้วยหรือ ฟ่านหลินเห็นพวกเขามองมาจึงใช้กำปั้นแนบริมฝีปากแล้วกระแอมเบาๆเสียงหนึ่ง ไม่ว่ามีหรือไม่มีหากตอนนี้เจ้าตำหนักเป็นเช่นนี้ นั่นก็นับว่ามีอาการนี้แล้ว เขามองทุกคนแล้วพูดต่อ นายหญิงเป็นเช่นนี้อาจยังไม่ใกล้คลอดถึงเพียงนั้น พวกเจ้าควรทำอะไรก็ไปทำเถอะ คนพวกนี้เฝ้าอยู่ที่นี่ มีแต่จะถามอะไรมากมาย เขาไม่รู้จะตอบพวกเขาอย่างไรแล้ว นายหญิงกำลังจะคลอดนายน้อย ไหนเลยข้าจะมีกระใจไปทำอย่างอื่น ข้าจะเฝ้าอยู่ที่นี่รอจนนายหญิงคลอดนายน้อย หลัวอีกล่าวหาที่ว่างแล้วนั่งลง พิงต้นไม้ข้างหลังด้วยท่าทางนั่งไขว่ห้าง กูโม่มองพวกเขาคราหนึ่งช่วงนี้ค่อนข้างว่างไม่มีอะไรต้องทำเช่นกัน ข้าจะเฝ้าอยู่ที่นี่ด้วย ข้าก็เหมือนกัน ข้าด้วย เห็นพวกเขาหลายคนไม่คิดไปไหน อีกทั้งอยากเฝ้ารอนายน้อยคลอดออกมาอยู่ที่นี่ ฟาหลินพลันส่ายหน้าเช่นนั้นก็ได้ พวกเจ้านั่งอยู่ที่นี่ ข้าจะไปดูที่ห้องครัวหน่อย ให้พวกเขาเตรียมอาหารให้พวกนายหญิงกินหน่อย ข้าจะไปกับเจ้าด้วย ไป๋ชิงเฉิงกล่าว ดีเหมือนกันไปเถอะ เขาพยักหน้า จากนั้นออกไปกับไป๋ชิงเฉิงก่อน ทิ้งพวกเขาให้เฝ้าอยู่ที่นี่ เมื่อตกกลางคืน เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดรุนแรงดังไปทั่วกระท่อมริมทะเลสาบอยู่หลายครั้ง คนในจวนล้วนเป็นกังวล ต่างก็มองห้องที่ปิดสนิทอยู่ในเรือนหลักด้วยความเป็นห่วง ข้างนอกห้อง ภายในลานเซินหยวนโม่เจ๋อนั่งอยู่บนรถเข็น ยามได้ยินเสียงร้องน่ากลัวดังออกมาจากในห้อง หัวใจของเขาเหมือนถูกมีดกรีด อยากถลาเข้าไปอยู่ข้างกายนางอยู่หลายครั้ง ทว่าก็ต้องระงับความต้องการเอาไว้ เหล่าสายใช้ยกน้ำร้อนเข้าๆออกๆ กลิ่นคาวเลือดตลบอบอวล น้ำเปื้อนเลือดถูกยกออกมาจากในห้องหลายกะละมังแล้ว เขาเห็นแล้วริมฝีปากสั่นเทาเล็กน้อย สีหน้าซีดขาว อา ออกแรง ฮูหยินออกแรง อา เสียงร้องน่าเวทนาของเฟิ่งจิ่ว เสียงกระตุ้นจากหมอตำแยต่างก็ดังเข้าหูทุกคน พวกตู้ฝานเดินไปมาข้างนอกเรือนด้วยความร้อนใจ ได้ยินเสียงร้องน่ากลัวของนายหญิงแล้วพวกเขานั่งไม่ติดที่เช่นกัน กังวลใจเป็นอย่างยิ่ง เปรียง ทันใดนั้น เสียงดังลั่นดังขึ้นกลางท้องฟ้า ชั้นเมฆดำยามราตรีที่มืดมนขยับเคลื่อนก่อตัวอยู่เหนือกระท่อมริมทะเลสาบ เสียงฟ้าร้องคล้ายอัสนีสวรรค์ดังออกมาจากชั้นเมฆ ทำเอาคนในเมืองหลิงเซียนต่างพากันมาดูด้วยความตื่นกลัว เกิดอะไรขึ้น เรื่องอะไรกัน พวกเจ้าดูเร็ว เมฆบนท้องฟ้าก็เป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ดูเร็ว บนถนนใหญ่คนที่เดินตลาดกลางคืนเงยหน้าขึ้นมอง พอเสียงคืนโครม โดยเหตุนี้จึงมองเห็นชั้นเมฆกลุ่มหนึ่งเคลื่อนไหวปกคลุมอยู่เหนือกระท่อมริมทะเลสาบ เนิ่นนานไม่สลายหายไปอีกทั้งยังมีเสียงฟ้าคำรามดังมาจากกลางชั้นเมฆอยู่หลายครั้ง เปรียง เสียงสายฟ้าน่าหวั่นเกรงดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ความกดดันบนท้องฟ้าก็กำลังเพิ่มขึ้น กระแสลมแรงกำลังรวมตัวกันอยู่เหนือกระท่อมริมทะเลสาบ ตอนที่ 3864 บทเพลงเซียน กระท่อมริมทะเลสาบอย่างนั้นหรือ ผู้นำตระกูลหนึ่งและผู้อาวุโสหลายคนมองท้องฟ้าไกล พบว่าตรงที่ชั้นเมฆกำลังคุกรุ่นนั้นเป็นตำแหน่งของกระท่อมริมทะเลสาบพอดี เกิดอะไรขึ้นที่กระท่อมริมทะเลสาบอีก ใหญ่ถึงส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้ รู้ว่าคนพวกนั้นไม่ธรรมดากลับไม่รู้ว่าไม่ธรรมดาปานนี้ ปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้ไม่ว่าคนธรรมดาจะดึงดูดมาได้ ชายชราคนหนึ่งลูบเคราพลางกล่าวว่า สายตามองไปยังชั้นเมฆที่กำลังเคลื่อนไหวในใจรู้สึกแปลกใจอย่างแท้จริง ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเราไปดูกันหน่อยเถอะ ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเอ่ยพร้อมกับมองคนอื่นๆในตระกูล ไปแล้วก็เข้าใกล้กระท่อมริมทะเลสาบไม่ได้อยู่ดี เจ้าลืมแล้วหรือว่าพลังของแต่ละคนที่นั่นต่างไม่ธรรมดา ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้ พวกเราเข้าไปใกล้เกรงว่าจะถูกสงสัยว่าเป็นศัตรูเอา ฟังเช่นนี้แล้วชายวัยกลางคนกล่าวว่าเช่นนั้น พวกเราก็อย่าเข้าใกล้กระท่อมริมทะเลสาบเพียงมองอยู่ละแวกใกล้เคียงก็พอ ย่อมไม่มีทางรบกวนพวกเขาที่อยู่ข้างใน พวกเจ้าดูสิ มีคนไปทางนั้นไม่น้อยเลย อีกคนหนึ่งชี้เงาร่างลายสายที่โฉบผ่านไปท่ามกลางยามวิกาล ทิศทางที่คนพวกนั้นไปก็คือตำแหน่งที่ตั้งของกระท่อมริมทะเลสาบ ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็ไปดูหน่อยเถอะ แต่จำไว้ว่าอย่าเข้าใกล้กระท่อมริมทะเลสาบ พวกเขาจะได้ไม่เห็นว่าเป็นศัตรูแล้วลงมือสังหาร ชายชราสั่งเมื่อสิ้นเสียงแล้วก็กระโจนตัวไปข้างหน้า หลายคนที่อยู่ข้างหลังติดตามไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังกระท่อมริมทะเลสาบ เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่ที่ซึ่งไม่ไกลจากกระท่อมริมทะเลสาบแล้วก็พบว่าข้างในมีผู้ฝึกบำเพ็ญรวมตัวกันอยู่ไม่น้อยเลย ผู้ฝึกบำเพ็ญที่ต้านทานแรงกดดันและปรากฏตัวที่นี่ในยามราตรีเช่นนี้ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือในเมืองแล้ว เพียงแต่แม้พวกเขาจะมีประสบการณ์มากมาย กลับไม่เคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนเหมือนกัน ชายชราคนหนึ่งครุ่นคิดจากนั้นพูดกับทุกคนที่อยู่ข้างๆว่า พวกเจ้ามองท้องฟ้าชั้นเมฆนั้นเคลื่อนตัวถาโถมน่ากลัวไม่ต่างจากคลื่นสมุทร แรงกดดันอากาศก็เปลี่ยนเป็นหนักอึ้งอยู่บ้าง กลิ่นอายระหว่างฟ้าดินเหมือนกับเกิดการเปลี่ยนแปลงไปหมด นี่มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ชายชราอีกคนลูบเครามีสีหน้าครุ่นคิดเช่นเดียวกัน ดูแล้วไม่ใช่การเลื่อนระดับพลังไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการหลอมโอสถเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นในกระท่อมริมทะเลสาบกันแน่ เหตุใดถึงส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมกลางฟ้าดินเช่นนี้ พวกเขาแผ่จิตรับรู้และเงี่ยหูฟัง ด้วยอยากฟังเสียงภายในกระท่อมริมทะเลสาบกลับไม่คิดว่า ตอนแผ่จิตรับรู้ออกไปแล้วจะสัมผัสได้ว่ามีเขตอาคมป้องกัน ไม่เพียงจิตรับรู้ของพวกเขาไม่อาจสืบค้นเรื่องราวภายในกระท่อมริมทะเลสาบ แม้แต่เสียงข้างในก็ไม่ได้ยินแม้แต่น้อย พวกเขาไม่เพียงกางเขตอาคมป้องกันยังกางเขตอาคมกั้นเสียงด้วย ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกล่าวสายตามองไปยังกระท่อมริมทะเลสาบ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยสิ้นเชิง ไม่ไกลจากด้านนอกกระท่อมริมทะเลสาบหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มที่หนึ่งจินอีเฟิงนำคนเฝ้าอยู่โดยรอบคนอื่นไม่รู้ แต่เขากลับรู้ว่าฮูหยินเซียนหยวนใกล้คลอดแล้วเป็นแน่ ทว่าเพียงคลอดลูกใหญ่เกิดความเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ เปรียง เสียงสายฟ้าดังไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนอีกครา ทันใดนั้นพื้นดินสั่นคลอนภูผาเคลื่อนขยับระลอกหนึ่ง คนทั้งเมืองหลิงเซียนล้วนรู้สึกว่าพื้นดินกำลังสะเทือนไหวระหว่างฟ้าดินราวกับสั่นเล็กน้อย ทำเอาทุกคนในเมืองตกใจกลัวจนส่งเสียงร้อง อาแผ่นดินไหวได้อย่างไร ใครเล่าจะรู้ว่าพื้นดินสั่นไหวอยู่ไม่นานค่อยๆสงบลง เหมือนกับว่าไม่เคยแผ่นดินไหวอย่างไรอย่างนั้น ตอนนี้เอง ระหว่างชั้นเมฆที่คุกรุ่นกลางท้องฟ้าบทเพลงเซียนก็ดังมาเป็นระลอก